กรรมาธิการวิสามัญ เพื่อพิจารณาศึกษา จัดทำข้อเสนอ เกี่ยวกับการ กระบวนการสร้างสันติภาพและแก้ปัญหาความขัดแย้งจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับได้มีการประชุม ซึ่งเรา อยู่ระหว่างการประชุม พิจารณา รายงานของคณะกรรมาธิการซึ่งเราจะต้องพยายามทำให้เสร็จโดยเร็วนะครับแต่ว่ามีกรณีที่มีการหยิบยกขึ้นมาพิจารณาในครั้งนี้เป็นเรื่องเฉพาะและเห็นว่าเป็นเรื่องเฉพาะหน้าเร่งด่วน ก็เลยได้มีการพิจารณา และและมีข้อสรุปหรือข้อเสนอที่จะเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็คือกรณีที่ มี เหตุการณ์ในกิจกรรมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ตำบลโคกสะตออำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่เจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อย ที่ผ่านมานี้นะครับ โดย มีผู้เข้าร่วมจาก หลายอำเภอและได้มีเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่เข้ายึดวัตถุ จัดแสดง ของผู้เข้าร่วมเดินขบวนพาเหรด สิ่งที่ยึดไปเป็น เป็นธงที่เชื่อว่าเป็น สัญลักษณ์ของปาเลสไตน์ รวมทั้งรูปของ อุลามะหรือผู้รู้ในทางศาสนาที่เยาวชนบางกลุ่มนำไปร่วมแสดงในขบวนพาเหรด จำนวนหลายรูป ซึ่ง สื่อมวลชน ตามข่าวก็คือรายงานว่าผลการใช้มาตรการดังกล่าวทำให้ประชาชนส่วนหนึ่ง วิพากษ์วิจารณ์ การปฏิบัติหน้าที่ของของเจ้าหน้าที่ อย่างมากนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยวันนี้ก็ได้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางท่านได้ ยกเรื่องนี้ขึ้นในช่วงที่ วาระการหารือของสภาผู้แทนราษฎร นอกจากนั้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากพรรคการเมืองบางพรรคก็ได้แถลงข่าวในเรื่องนี้ไป ก็แสดงให้เห็นถึงว่า เรื่องนี้มีการพูดจาหารือกันใน ในแวดวงของสภาผู้แทนราษฎรด้วยความ วิตกห่วงใย คณะกรรมาธิการพิจารณาเรื่องนี้นะครับก็ มีความวิตกกังวล และเห็นว่าเป็นเรื่องที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะ รีบ พิจารณารีบ ศึกษา ว่า กรณีนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มีปัญหาอย่างไร กระทบต่อความรู้สึกความเข้าใจ ของทั้งประชาชนและ ผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา ขึ้นอีกหรือไม่ให้เป็นปัญหาที่บานปลายคณะกรรมาธิการที่พิจารณาในวันนี้เนี่ย มีความวิตกแต่ก็มีความเห็นที่ยังแตกต่างกัน โดยต่างต่างก็วิตกแต่วิตกไปในคนละมุมกันหรือมีเหตุผลที่ต่างกัน เช่นมีความวิตกห่วงใยว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่อาจจะเป็นการ ละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน เป็นการไม่สอดคล้องกับ กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองสิทธิทาง การเมือง แล้วก็ ไม่อาจจะไม่สอดคล้องกับ ท่าทีหรือนโยบาย การ ต่างประเทศของ รัฐบาลไทย ซึ่ง ซึ่ง รัฐบาลไทยได้ เป็นประเทศหนึ่งที่ได้ไปลงนาม รับรอง ปาเลสไตน์เป็นรัฐอธิปไตยนะครับแล้วก็ยังได้มีบทบาทอย่างสำคัญในการ สนับสนุนด้านมนุษยธรรมแก่ปาเลสไตน์เรื่องนี้เป็นปาเลสไตน์ก็เป็นเป็นเรื่อง ของรัฐอธิปไตยและประชาชนนะครับซึ่งไม่ได้เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่อง การความขัดแย้ง เป็นไม่ได้เป็นความขัดแย้งหรือเป็นเรื่องที่เกี่ยว กับการ จะเป็นศึกสงครามหรืออะไรก็ตาม อันนี้จึงเป็นความห่วงใยนอกจากนั้นก็ห่วงใยเรื่องการปิดกั้นเสรีภาพนี้ได้กระทำไปในลักษณะที่ค่อนข้างจะ เป็นการ ใช้อำนาจในทางที่อาจจะถูกมองได้ว่า เกิดจากความมีอคติ ส่วนอีกทางหนึ่งที่มีความเห็นมีความ วิตกหรือมีความเห็นไปอีกแบบหนึ่ง ก็เช่นว่า มีความเห็นว่า เจ้าหน้าที่อาจจะทำไปโดย ความเข้าใจเรื่องเรื่องกฎหมายที่ แตกต่างแตกต่างออกไปเช่นอาจจะเห็นว่าการกระทำการกระทำกิจกรรมบางอย่าง อาจจะเป็นการ ผิดกฎหมายเป็นต้นนะครับ ก็แล้วก็คิดว่าถ้า เรื่องนี้ เราไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนเสียก่อนก็อาจจะทำให้ ถ้าหากว่า แสดงความเห็นไปในทางใดทางหนึ่งก็อาจจะทำให้เกิดเป็นปัญหาตามมาแต่ว่าเมื่อ ฟังความเห็นที่ต่างทั้งหมดแตกต่างกันที่หลากหลาย แล้วก็ได้แสดงความเห็นแล้วเนี่ย ที่ประชุมก็สรุปว่า ควรจะแสดงความห่วงใยดังที่ผมได้กล่าวไปเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ ได้รีบศึกษาพิจารณาและหาทางป้องกันไม่ให้เกิด เหตุการณ์ที่ มีผลกระทบต่อความรู้สึกของประชาชน รวมทั้งเราก็จะ เราเนื่องจากเราเห็นว่าเรื่องนี้ยังมีความสับสนมองปัญหาไม่ไม่ตรงกัน และ ขณะนี้อยู่ในระหว่างมีการเปลี่ยนรัฐบาล รวมทั้งอาจจะมีการเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ ผู้รับผิดชอบในหน่วยงานต่างๆเราจึงเห็นว่า คณะกรรมการจะเชิญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเริ่มจากกรมนนะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาขอทราบข้อมูลสิ่งที่เกิดขึ้นรวมทั้งเหตุผล ที่ ที่เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการไปเพื่อที่จะเราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจที่สอดคล้องตรงกันรวมทั้ง เราจะได้ข้อมูลทั้งในแง่ความคิดเห็น การใช้มาตรการของหน่วยงาน ของรัฐ ที่จะทำให้เรา สามารถจะเขียนรายงาน ทำข้อเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็จะเป็นข้อเสนอที่ส่งต่อไปยัง รัฐบาลและหน่วยงานของรัฐต่อไป ก็คิดว่าในสัปดาห์ถัดไปนี้ก็คงจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เริ่มต้นจากกรมนนะครับมาหารือกับคณะกรรมาธิการ ครับก็ เดี๋ยวจะมี
การถกเถียงนะคะมีสองประเด็นที่เป็น เนื่องจากที่ผ่านมาค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีหนังสือ ไปยังกระจายไปยังทุกอำเภอนะคะว่าห้ามการนำธงปาเลสไตน์แสดงในกิจกรรมเดินพาเหรดของโรงเรียนตาดีกาในพื้นที่ค่ะก็เป็นที่มาของเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ประการที่สองนะคะไม่ได้มีข้อห้ามในเรื่องของการนำภาพอุลามะหรือผู้รู้ทางศาสนา เผยแพร่หรือว่ามาร่วมในกิจกรรมเดินพาเหรดนะคะแต่ว่าในกรณีที่อำเภอรือสอที่เกิดขึ้นนะคะก็คือมีการริบสิ่งของเหล่านี้ไปก็เป็นข้อสงสัยข้อถกเถียงว่า ภาพอุลามะหรือภาพผู้รู้ศาสนาที่สำคัญที่เป็นเคารพเป็นที่เคารพของประชาชนในพื้นที่เนี่ยค่ะมีความน่ากังวลต่อความมั่นคงนั้นอย่างไรด้วยค่ะ
นะครับผมไม่มีอะไรครับเพิ่มเติมนิดเดียวครับย้ำอย่างที่ท่านประธานจริงท่านประธาน กรรมาธิการของเราได้ อธิบายสรุปความได้เรียบร้อยแล้วนะผมเล่าบรรยากาศของพวกเราแล้วกันนะครับเมื่อเราใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับขอขอขออภัยด้วยที่มาช้านะครับในการถกเถียงกันนะครับและผมคิดว่าอันนี้คือจุดแข็งของกลไกของกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ครับ เรามีความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายทั้งที่เป็นสมาชิกและก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ไม่ใช่สมาชิกของของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เรามีความเห็นที่แตกต่างกันในการ แบ่งปันกันในเชิงของข้อมูลข้อเท็จจริงและก็จุดเน้นนะครับคำถามมันเกิดขึ้นในระหว่างทางในระหว่างที่เราถกเถียงกันอย่างเช่น นโยบายของเราของประเทศนะครับต่อเรื่องกรณีความขัดแย้งในอิสราเอลและปาเลสไตน์เนี่ยเป็นยังไงแล้วถูกตีความในระดับหน่วยงานปฏิบัติเนี่ยอย่างไรนะครับทำไม เรื่องนี้ถึงจริงจังและเอาดูเหมือนจะ ซีเรียสมากๆนะครับในพื้นที่ที่เฉพาะพื้นที่นะครับในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในขณะที่กิจกรรมที่เกี่ยวกับปาเลสไตน์ในที่อื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกรณีแบบนี้นะครับนี่เป็นเป็นคำถามใหญ่ๆที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราถกเถียงกันในด้านหนึ่งเราก็มีการตั้งคำถามเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับธงชาติด้วยนะครับต้องเรียนว่าก็มีความกังวลในแง่หนึ่งว่าถ้าเราเปิดโอกาสให้มันมีการเคลื่อนไหวในลักษณะอย่างนี้เพิ่มมากขึ้นจะมีการละเมิดตัวกฎหมายหลายฉบับหรือไม่นะครับก็ทุกท่านก็จะเห็นนะครับว่าเราเราเรามีเฉดทางความคิดที่แตกต่างกันนี่คือเหตุผลเบื้องหลังครับที่จำเป็นที่จะต้องเชิญหน่วยงานความมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมนนะครับมาชี้แจงมาอธิบายเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจุดแข็งเดียวที่ทางกรรมาธิการมีหรือว่ากลไกอย่างสภาผู้แทนราษฎรมีก็คือเราเป็นพื้นที่กลางครับเราเป็นพื้นที่ที่จะดูดซับเอาความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายเหล่านั้นเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในที่เดียวกันและถกเถียงกัน และโดยเฉพาะยิ่งในเวลานี้เนี่ยในอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ท่านประธานได้ได้กล่าวไว้จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีความเข้าใจหรือว่าต่อทิศทางในการแก้ไขปัญหาที่ตรงกันนะครับงั้นการการประเมินสถานการณ์หรือว่าการมองการพิจารณาภัยคุกคามต่างๆที่เกิดขึ้นจากสายตาของหน่วยงานความมั่นคงก็น่าจะได้มีการทบทวนแล้วก็อภิปรายร่วมกับ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มอื่นๆนะครับในในในสังคมด้วยซึ่งโดยมากแล้วเนี่ยนะโดยส่วนมากก็อยู่ในกรรมาธิการนี้ด้วยเช่นกันนะครับเรามีทั้งคนไทยพุทธนะครับในพื้นที่เรามีทั้งนักสิทธิมนุษยชนเรามีทนายด้านสิทธิมนุษยชนเรามีนักวิชาการเรามีเรามีความหลากหลายในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดหวังว่านะครับในการประชุมครั้งหน้านะครับเราจะได้รับความร่วมมือจากผอรมนภาคสี่ส่วนหน้า นะครับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการ เดินทางนะครับมาร่วมกันสนทนากับเรานะครับผมก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากที่ท่านประธานได้กล่าวไปแล้วประมาณ
ทางคณะผู้จัด ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะตอก็ได้เชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดนราธิวาส มาเป็นประธานในพิธีด้วย ซึ่งถ้าเขานี่ คิดเจตนาที่จะละเมิดกฎหมายของบ้านเมือง เขาคงไม่เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดี๋ยวเพราะท่านผู้ว่ามาเป็นประธานในพิธีขอจบเพียงนี้